โอ้ย มึงดู สู้สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณ
พี่นะ
หลายๆที่ให้ตาถึง ที่เห็นกระเทยเท่าคนหนึ่งอ่ะบนฉันอยู่บ่ดิ
เจ้าเรามาอยู่รถ
โอ้ยฉันหูแต่โดดบ่มีคนอยู่เนาะ
อืม
จะหาผู้ชายมาอยู่
อืม
แต่ว่าโอเค
โอเคแน่นอนแหละ
มันสิบ่เสียงดังซะบ่ล่ะเนาะ
เสียงดังกระส่างว่าอยู่กันสองคน
ครับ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  ถ่ายอีกแล้วบัดจ้ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่ทุ่งนานะคะลากเสียงดังได้จ้า
อืม
พบพ่อกับอัมรากากีราสนีแห่งทุ่งนาจ้าสวยแล้วก็รวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีพีทุกตามรายจ้า
สุดท้ายสิมานอนพี่
สุดท้ายก็ว่าจะนอนอยู่ดิ
นางมานอนกินพี่น้องเอ้ยบ่แม่นมาให้กำลังใจได้ อืม อ่ะกลัว
รู้จักนางน้อยไปซะแล้ว
อืม
นางจะมากินแล้วก็นอนด้วยจ้า
อืม
กินอยู่นอนนานนะคะ
อืม ได้ยังมานั่นนะเห็นตกโหลดอยู่
หมักแตงซุกหมักแตงดิบ หมากทั่ว ผักบุ้ง เต็มกระตาค่ะ
เจ๊บ่แม่นจะลงเกิบกันไปติ
แม่นบอก
อันลีดา
ไม่ชอบ
ข้างได้วะ
อ่าสิคนละข้างสิบอก
โอ้ยบ่แม่น
<laughs>
เบอร์ยังจะใส่นะ
ว่าเสียไพ่จูดไว้อยู่ไหน
นี่เข้าลง เข้าลงนี่เบอร์สิบนี่เข้าไว้ให้ข่อย
แม่นบอก
อ่ะ มื้อนี้มาในตรีมยังนี่สุดยังนี่
จ้าสุดแต่ อยู่กรุงเทพพู นางก็เอามายิบมาใส่ใหม่มันก็เป็นสุดใหม่ของนาง
อืม
เมื่อยเมื่อยมื่อนี้นะ
ไปใส่มา
โอ้ยคุดคู่หมักทั่ว มองอันนั้นดิ
นี่เด้นี่ผู้ชายสิสิมานอนนำนะ
มองอัน
นาค <laughs> ได้ข้างเต็มที่
งงบ่ลูก
อืม
หืม
อืม
แม่ค้าง
อืม
แม่บริเอิญเด้อ
อืม
เข้าใจไหมเด้อลูก
เสียงข้างแม่เนี่ย
เบิ้งมีคอยมีหี
มีคอย
ใหญ่ขึ้นหน่อยโอ๊ย
<laughs>
จะกัดแม่จับ
สิเมียนมาแล้วพี่น้องเจมาลาสิเมียนมาแล้วกูนายเด้
โอ๊ยมันจะบอกฆ่านางบ่เนาะ
<laughs>
ฮะ บ่
คาลั่นมันซะ ฮะได้กระเป๋าใหม่
จ้ามียังอยากถามนางจ้าพี่น้อง
ได้กระเป๋าใหม่บ่
กระเป๋าใหม่นาง แต่มันเก่าของคุณแม่
ยังเนาะในกระเป๋าแล้วเนาะ
โอ้ย มีเอ้ยไงใจดี ขอบคุณหลายๆนางได้ซื้อ
อันยังนะ
สิบคัน
หือ
สีทาเล็บเล็บฉันดำพี่น้องว่ามีเวลาเบิ่งตัวเอง ข้าเห็ดให้เห็ดหน้าเห็ดสวนเล็บครบมึงนี่นะมึงนี่ นี่มันจะออกมือใดก็บ่ฮู้
คือบ่ครบมันก่อนเนาะ
ฉันก็เสียซื้อสีเล็บสีแดงอะจ้ะมากบเกลื่อน ความสกปรกของนาง
อืม มันคือจึงว่าถูกถีบ
ฮะ
เห็นในเฟซนี่คือจึงว่าถูกถีบถูกยัน
โอ้ย เพื่อสิได้สากนั่นบอกคะเขียวนี่ค่ะ
หึเขียวลีนี่เอา
ไทยและไทยจนเขียว อ๋อมือกล้องก็ได้ ถีบฉันลงถัง <laughs> เฮ็ดไปทั่วกระเทยป่วงนะจ๊ะอย่าซานางด้วยจ้า กระเทยบ้า
ถีบจริง
เถ่ามาแล้วก็เลอะเลือน
แล้วเลื่อนบ่ เป็นอัลไซเมอร์นำ
เป็นอันบ่จื้อบ่ค่อยจื้ออหย่างเด้ งงๆลืมๆ
บ่ค่อยจื้อว่าซั้นบาดนี้ เป็นไปทั่ว มื้อนี้ไปเมืองมาซะบ่
ไปปักซองมาแซดมาว่าสิเอาหยังก็บ่ตอบ จนมาเทือนบ่กี่หน่อยก็ได้
อื
เนาะ
ม มันบ่ได้เปิดเน็ตติ
สงสัย
เขาจะถ่ายคลิปอยู่
สงสัย
อยู่แต่ในเรือนข้อยหาก็มีโอกาสออกมานอกนี่
เขาจะอะไร คนไร
บ่บ่มีไผเขาจะเอาเมือบ่ล่ะ
คืนก็ว่าสิมาแล้วก็ยากพี่น้องหมู่คืนนี่ ว่านนางก็บ่ได้มาเบิดมื้อ ก็คืนก็บ่ได้มา ลุงตาย
อืม
อ้ายของพ่อเด้
อยู่ไส
อยู่นิคม อยู่อำนาจเจริญจ้า อยากไปหาอยากไป ซอยเวียกกับไปบ่ได้ติดโควิด
เสนางคณิคมนี้
ขามบ่ได้ ค่ะเมื่อพันหา
ค่าเรือพันห้า
ไปกลับมันเท่าไหร่แหละเนาะสามพันเลย
อืม จากค่าเรือไปกลับร้อย
โดนจับนะคะหมื่นห้า
เอ้า
ถ้าลักไป
ก็ดีแล้วว่าได้ไปเป็นเมียไปเป็นเมียตำรวจ ถูกจับ
ก็เลยบ่ได้ไป เพิ่นตายเมื่อคืนนี้
อืมพี่น้องส่งข่าวมา
อ้ายอ้ายโทรมาหาแล้วนางก็เลยป่วงไปหาถามไปถามพวกเขาเขาเขาจะขับเรือดิ
ว่าสิไปแนวใดวิธีไปแนวใดอืม
ขับเรือคิวนะ แม่น ไปไม่ได้เขา คันบ่ลอยกระตุกไปเขาว่า
ลอยกระตุกพี่น้อง
แล้วก็เขาปรับไหมก็บ่ได้ปรับแต่เฮาเด้เจ้าของเรือพร้อมเนาะเขาก็บ่เสี่ยงแล้วเนาะ
อืม พอดีแล้วเขาสิถีบจะลงน้ำ
แล้วคันบ่ ตอนเฮ็ดบุญนำเพิ่นเนาะสิไปวิตโควิด ก่อนสิจะได้มันก็เหตุการณ์แนวนี้
วิดโควิดหรือว่า อ่าบัดเขาเปิดด่านไปแล้ว <coughs> เสียงบ่ละขอแขกอีจักอีหยังพี่น้องเอ้ย ในกระเป๋าพุ่นน่ะ
เครื่องสำอางนางมันมีทุกอย่างจ้ะ เป็นแต่หัวอยู่บ่คะนางบ่ได้ปากบ่ได้เว้านี่ค่ะ จ้าสำหรับผู้คิดฮอด
อืม
ถ่ายแล้วจ้าถ่ายแล้วค่ะกำลังถ่ายอยู่แล้วจ้า
เรื่องหวยเก็บไว้ก่อน
ฮะ
เรื่องหวยน่ะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวนางสิ เชิญองค์ลงแล้วนางสิบอกใหม่ ยังเก็บไว้อยู่ ต้นน้ำโชคนะ
ไปเยี่ยมบ่จะเว้าแฮง
อืม ฝันน่ะติ
อ๋อ
เออเพิ่นว่าแนวใด
พันบ้องอยู่โดยขน้อยเจ้าค่ะ
อืม โอ้ย มีความลำเออมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันติเดี๋ยวนี้นะ หือ บ่
จ้าบอกว่าไม่ใช่ดอกว่าให้ตัวเองนะจะไม่ไปเครียด
เอาเอาไปไว้แล้วจากรถนะ
ฮะ
ของในรถนะเอาไปไว้แล้ว
ตั้งอย่างนั้นแล้วเขาเอิ่นมาเลยเนาะ บ่แม่คุณแม่อันนี้ไปแล้วบอกโอ้ยยังตั้งของหมกอยู่ ไปเบิ่ง
ตะกี้ก็กินอยู่นั่นนี่แหละใช้ชีวิตอยู่นั่นนี่แหละ
เออก็อยู่นี่เนาะสบาย
เรือนก็มีแต่นอนอย่างเดียว
โล่งๆ แต่ดีนี่เสียง
ก็สบายก็โล่งๆ
อ๊อบอ๊อบแอบแอบนอนสบาย ถ้าจะเป็นพ้าไม่เหี้ยหรือพ้าน่ะเนาะสิเย็นเนาะ
แม่น อันนี้ก็บ่ได้ร้อนเดะ สังกะสีนี่ก็ ต่ำๆมันก็บ่ได้ร้อน เถียงนาหลังนี้ก็ หลายปีแล้ว
ว่าแล้วเคยเห็นเคยเบิ่งอยู่อ่ะเทียงหน้าอยู่ไสเนาะ <laughs> น่าไก่บ่เนาะที่ไหนได้อยู่แค่เมื่อนี้เอง
อืม ใส่สูทซะสวยหรูพี่น้องเอ้ยสังเกตเกิบ
จ้าอยู่กับนางมาสิพ่อปีเลยเด้อจ้าบ่เคยทรยศนางนะจ้า
อืม
อืม ประกาศยัง
จักประกาศอิหยังปะไปรีวิวเบิ่งของดูได้อิหยังมาแหน่
ตามไปดูสิคะ ว่านางได้อะไรมาจ้าค่ะ อ่ะเฮ็ดเพื่องบอกบ่
สอกแล้ว ปลาโต
กระต้านี่แหละกระต้าหากินของนางจ้า นี่แบ่งสี่พูดผู้ได้เก็บมาน่ะ
แบ่งสีพูด
จนหอบพี่
แบ่งไปพูดได้แน่
คุณแม่อยู่บ้าน
อืม
แล้วพวกอยู่ในเถียงแล้วก็เอื้อย
อืม
แล้วก็เข้าเจ้ามาเห็นแล้วเข้าเจ้าก็อยาก
เอาก็จะมาเห็นเขาจะอยาก
ใส่ละเท้าว่ะนางก็แบ่งให้
เท่าในใส่มี
บรู้เขาเอ้ยวันนั่นดิ ผู้มันตายผู้ตัวเพื่อนแม่ละป่วยนะ ในบ้านไม่ให้ไม่เท่าวัน กับผักบุ้งปลอดสารพิษ
สุกบ่มักแตงนะ
สุกจ้าไม่สุกก็มีหมักบ่สุกก็หมักนิดหน่อยคลอนแคลนหน่อยดิ
สุกบ่ โอ้ย กระดาบวม
นั่น มันก็ข้ามือจะคืนก็แล้วปิดมาสดๆเนาะ
อ่าตัวมักถั่วเบิ่งมา เบิ่งมักถั่วสดๆนี่
ว้ายบริสดนะจ้าฉันฉีดเมื่อวานนี่ฉันก็เก็บเลย
ฮะ
อ๋อฉันฉีดเมื่อวานฉันก็เก็บมาเลย
โอ้
ฉันบ่ทันได้ละ
อืม ไปแม่เอาไปล้าง
โอ้ย สีดยังค่าต่ำหรือว่าต้องใส่ด้วยค่ะเป็นนัว
อ๋อ โอ้ตอนปลูกใส่ไปแล้ว ปัดสิกิน โอ้โห
ก็ยังมาบ่ใส่แป้งนัวก็ได้ จ้าหมักถั่วแซ่บแซ่บกินแล้วสวยกินแล้วรวยนะคะเอาไหมคะ ขายไม่แพงค่ะ ฉันเป็นแม่ค้าจนแม่ค้าค้างร้านนั้นถ้าอยู่ใกล้ฉันจนเขาสั่งฉัน
ว่าเป็นเกิน
เสียงดังอือ
อืม
ฉันรีวิวอันของขายฉันดัง
อืม
มึงบอกเป็นนะ
อืม
อืม กินแล้วสวยกินแล้วรวยกินแล้วถูกหวยนะคะ
อืม
พูดข้างกับ ทั้งเหลือกตาทั้งเบซุปเลยค่ะ
จิก อืม เบะปากใส่ อืมผักบงนางก็เก็บมาจากหนอง
เอาผักบุ้งไปแช่ไม่ใช่ไหมเนี่ย
ไปเอาบักถั่วนะไปแส่นั่นก่อนโลด
ลวกกินกระแซ่บเนาะหนึ่งกินผักบุ้งนะ
แมน แมน
ไปตามก็มาหุงได้เท่าไม่ประหยัด
อืม ไปเดี๋ยวมาดู ซ้ำนี่ละพี่น้อง